นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังของความโด่งดังของลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์ ก่อนที่จะ ได้ชมหน้าตักการแสดง ของคณะลิเกครับ ทีมงานเวทีเครื่องเสียงตอนนี้เตรียมความพร้อมเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูในระหว่างที่เขา จัด วางเครื่องเสียงต่างๆนี่ เครื่องเสียงก็ใช้ของอะไรบ้างครับผมนี่ครับ ตัวนี้ใช้ ตู้ลำโพงอยู่ข้างหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองสี่หก หกตู้ครับผมตู้เบส เป็นของแบรนด์ไหนมาดูครับ แผ่นดินไหวนะครับผมแผ่นดินไหว น่าจะของจันโจ้ป่ะ น่าจะใช่ครับผมดิ ว้า เสียงกลาง กลางตัวนี้นี่ มองไม่เห็นแบรนด์เลยจากไหนนี่ ฮะพี่ชาย กลางจากไหน กลางของอะไร ฮะบัง กลางกันด้วยอเมเจอร์บ่โอ้ รุ่นแรกเลยอเมเจอร์รุ่นแรกครับมันมันข้างในตู้เนี่ยมีกี่ใบเนี่ย สามใบ แล้วสามดอกเออแหลมอ่ะแหลม แหลมสอง อ๋อ
รุ่นแรกของทำให้แบรนด์ของกิฟ
อ๋อของเฮียสงทำแบรนด์ให้ของกิฟใช่ไหม ว้า มีอยู่ สี่ตู้ด้วยกันนะครับเอ้านึกว่าหกตู้เพิ่มอีกบ่ เพิ่มอีกครับผมข้างละ นี่ครับ หกเจ็ดแปดเก้าน่าจะข้าง ข้างละเก้าตู้ครับผม
โยเบนก็ใจเนาะ ใส่มาเลย
แบรนด์นี้มาจากไหนคือบนบ่ แบรนด์นี้มาจากไหนเบส
จัดโจ้ไร
อ๋อจันโจ้ร้อยเอ็ดเนาะโอ้ใช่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  รถคันหนึ่งก็จะ บรรทุกชุดเครื่องเสียงนะครับผม แล้วก็รถคันหนึ่งก็จะบรรทุกพวกโครงสร้างเวทีนะครับทุกคน นี่ครับ โครงสร้างเวทีเนี่ยก็ ก็จะมีชุดพื้นนะครับผม เนี่ย ทีมงานก็จะ ติดตั้งพวกผ้าบงผ้าใบอะไรต่างๆ พวก หน้าฉาก ม่านกั้นนะครับ เอาแสดงเลยพี่ เท้า โอ้ เอ้ นี่ครับ นี่คือทีมงาน อ่า คอนวอยครับ อ่ะ ทุกคน นี่คือยังไม่ทันได้ตั้งเวทีเสร็จครับแต่จะมีการจับจองที่นั่งกันแล้วครับผมนะ โอ้โหนี่ไอ้ที่เขามาปูนี่ไม่ใช่ปูอะไรปูจองที่ครับผม <laughs> ปูจองที่เลยครับผมนี่ ศาสตร์อะไรต่างๆนี่ทุกคนดูสิ นี่จองที่นั่งเลย นี่ครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นราว ก็จะดึงขึ้นไปด้านบนนะครับผม ชุดราวแล้วก็ชุด เวทีก็จะมีไอ้หนูน้อย ไอ้หนูปูพื้นหญ้าใช่ไหม โอ้ยต้องปูพื้นนะครับผมนี่ นี่ครับ ความสวยงามหลังจาก อ่าหกโมงเป็นต้นไปครับผม เราก็จะเห็นเป็น แสงสีครับสวยงามนะครับผมมีไฟสปอตไลท์ไฟส่อง แล้วก็ไฟ โอ้แสงสีเสียงเรียกว่า จัดเต็มครับคณะนี้นะครับผมกล้วยหอมบรรจงศิลป์ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดวาง เครื่องเอ่อ เครื่องเสียงเนาะเฮ้ย ชุดกลองระนาดตะโพนอะไรก็อยู่ฝั่งนี้ฮะ นี่ด้านหน้าครับผมด้านหน้า นี่ นี่วางฉากสวยงามครับทุกคนนะ นี่ครับ น้อยมากครับผมที่ทุกคนจะได้เห็นการแสดง อ่าก่อนที่จะเป็นแสดงจริงครับผมนี่นักแสดงผู้อยู่เบื้องหลังของลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์ครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังยกเครื่องเสียงขึ้นครับตู้เสียงกลางนะครับผม เอา บริเวณพื้นที่ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ข้างหลังนะครับผมมาข้างหลังครับ ด้านหลังก็จะมีรถพวกอุปกรณ์แต่งองค์ทรงเครื่องของนักแสดงนะครับ สำคัญก็คือพัดลมนะครับผมเพราะว่าอากาศมันร้อนมันต้องใช้พัดลมครับทุกคนฮะ นี่ เอามาดนตรีปีพาทย์ตะโพนมาแล้วครับผมระนาดอะไรนะครับน่าจะมาแล้วนะครับ อ่ะนี่ ต้องขออนุญาตครับผมต้องขออนุญาตคุณแจ็คด้วยครับผมวันนี้ถือโอกาส เข้ามารีวิวก่อนที่จะทำการแสดงบันไดขึ้นก็นี่ ตรงนี้บันไดขึ้นนัก ดนตรี เครื่องเสียง เอา ผมขึ้นมาเพราะว่า วันแสดงจริงเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นมาแน่นอนนะครับผมนี่นี่คือเวที เวทีเขานะครับ พื้นก็จะเป็นพื้นกระดานไม้อัดนะครับผมแต่ว่าไม้เนื้อไม้ก็น่าจะน่าจะแข็งแรงครับ ต้องแข็งแรงครับผมเวลา ตัวตลก กระทืบโรงนี่เอาดิครับ วันนี้ชุดใหญ่นะ ชุดใหญ่ชุดใหญ่ เออ นี่ครับทีมงานนี่ก็เริ่ม ติดตั้ง อ่าชุดม่านกั้นนะครับผมผ้าม่านกั้งกันภาษาอีสานนะครับ นี่ เบื้องหลังของความสวยงามเราไม่เคยเห็นแน่นอนครับนี่ครับ อาจารย์ทีมงานทุกคนก็ทำงาน กันอย่างว่องไวครับเพราะว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะทำการแสดงนะครับ อันนี้คือชุดอัศจรรย์ หรือชุดบัลลังก์ที่นั่งของพระเอกเอ้าพี่พระเอก <laughs> แสดง แสดง ทดลองงานก่อนนี่นี่ครับ อันนี้คือฉากครับผมด้านหน้านะครับ อันนี้มันกว้างกว้างกี่เมตรพี่ทราบไหม เนี่ยเวทีเนี่ย ยี่สิบห้าเมตรเลยอู้ ยี่สิบห้าเมตรครับทุกคนอันนี้คือเราอยู่หน้าเวทีครับ วันนี้ก็ทำการแสดงอยู่ที่ ฮะ กว้างสิบเอ็ดยาวยี่สิบห้า โอ้ เป็นเวทีที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดเลยครับผมในบุรีรัมย์นะครับ นะ ของนี้ก็จะเป็นชุดลำโพงมอนิเตอร์ต่างๆไว้ช่วยเสียง นักร้องนักแสดงนะผมช่วยพยุงเสียง นะส่วนลำโพงหลักก็ยิงไปทางด้านหน้าท่านผู้ชมนะครับ นี่อันนี้เราก็ไม่ยุ่งกับพี่แกนะเพราะว่า <laughs> วุ่นเหลือเกินนี่ฝนไม่ตกนะ ดีวันนี้ฝนไม่ตก <laughs>
มันจะเหมือนแบบปีก่อนนั้นน่ะที่หันหน้าไปเคียงนี่น่ะ
เฮ้ย อ่า
ลิเกจบฝนตกพอดีน่ะ
ลิเกจบฝนตกเลย
เออปีก่อนนั่น
แสดงว่าต้องมีเคล็ดนะ โอ้โหลิเกจบฝนตกครับ อ่าชุดนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงคนที่เดินระบบเครื่องเสียงก็เดินเครื่องเสียงครับระบบเวทีก็แยกกันเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะครับผมนะ นี่ครับ
นี่ไง
เครื่องเสียงก็จะอยู่ติดกับรถเลยเนาะ ไม่ได้ขยับขยายไปไหนนะครับผม เพราะมันเป็นของที่หนักหนักมากๆนะครับผมก็ อาจจะอยู่ในรถเลยนะครับผมตัวเครื่องเครื่องเสียงเครื่องปรุงต่างๆนะครับ เอาเดี๋ยวมาดูทางด้านหลังของเวทีครับเวลาลิเกทำการแสดงเสร็จแล้วก็จะ เข้ามา จุดนี้ครับผมเป็นช่องครับ เป็นช่องประตู เข้ามา แวบ หลบอยู่ตรงนี้นะครับ ออกมาเจอท่านผู้ชมอยู่หน้าเวทีครับผมแวบหนึ่งนะครับ ออกมา ออกมาก็จะเข้ามาจุดตรงนี้ครับเป็นที่ แต่งองค์ทรงเครื่องครับนักแสดงต่างๆก็แต่งหน้าทาปากกันตรงนี้นะครับผมนะ ขออนุญาตคุณแจ็คครับผม ไม่ว่ากันเนาะ ผมขออนุญาต พา เอฟ ซี มาชม นี่ครับ เรียกว่ามือหนึ่งของ บุรีรัมย์นะผมลิเกดนตรีดนตรีกระตรึมนะครับ นี่ครับผมนะ ก็ ประมาณนี้ครับผมพื้นที่นะครับผมพื้นที่ โอ้โห
ให้ท่านเสียบไฟ
อ่าส่วนฝั่งนู้นผมก็จะไม่เข้าไปนะครับผมเพราะว่า
เพราะ เครื่องปั่นไฟนะครับ
อยากจะมีของสำคัญของทางทีมงานนะครับ
พอดีเราเอาเครื่องปั่นไฟมาให้
อันนี้ก็เราให้ชมแค่เพียงจุดนี้นะผมนะอ้าว
บริการให้ทุกท่านก็ เพราะว่า
โครงสร้างก็
กลางคืนใช้ไฟเยอะ
บังแดดบังฝนครับผมฝนตกก็โอเคนะครับผม
แล้วก็เราจัดงานหน้าฝนเราก็
ฝนตกก็โอเคนะครับกันฝนนะครับผม
ไม่แน่ใจว่าจะฝนหรือไม่ฝนก็เลยจ้างเครื่องปั่นไฟมา
ชุด background พื้นหลังนี่ก็เป็นเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าใบ
ให้ท่านเสียบเสียบต่อกัน
ผ้าใบแล้วก็ทำ
บริการตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าถ้าใช้ไฟ
ระบายสีเป็นรูป
วัดอย่างเดียว
อ่าลวดลายต่างๆนะครับ
ก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือแม่ค้าพ่อค้าทุกท่านด้วย
โอ้ อันนี้ตอกตะปูเลยบ่
บริการตัวเองเสียบไฟ
อ๋อ
ต่อต่อกัน
<laughs> ตอกทุกครั้งเลยเนาะไม่ต้องใช้แม็ก
ใช้ไฟเครื่องปั่นเพราะเราจ้างเข้ามาแล้ว
เอาดึงอีกอ่ะ
ขอความร่วมมือด้วยครับ
นี่ เออ นี่ครับ อ้าว เริ่มครับเริ่มติดตั้ง ผ้าม่านแล้ว <laughs> ผ้าม่านเรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยว คืนนี้ครับผมคืนนี้เราจะได้ชม แสงสีเสียงนะครับผมแสงสีเสียงของ เวทีลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์นะครับ นะตอนนี้ก็ให้ทีมงานเขา จัดระบบก่อนนะคืนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของนักแสดงแล้วครับนักแสดง เดี๋ยวติดตามชมกัน คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มาชมทีมงานครับผมผู้อยู่เบื้องหลัง ของความอลังการนะครับผมโด่งดังไปทั่ว เรียกว่าทั่วไทยเลยแหละนะครับผมลิเก กล้วยหอมบรรจงศิลป์นะครับนะแต่ในบุรีรัมย์นี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ อันดับต้นๆของเมืองของบุรีรัมย์เลยนะบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับเอา <laughs> นี่ เดี๋ยวก็ติดตั้งระบบไฟครับผมระบบไฟมีหลายอย่างของเขาซับซ้อนมากครับผมระบบไฟ นะเอาลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวค่อยมาชมมาพมมาชมความสวยงามของ อ่า เวทีลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์ครับว่าจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณทีมงานด้วยครับผมนะขอบคุณครับขอบคุณมากครับ